กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับรายการ BStudio ประจำอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับการใช้เครื่องมือนะครับของ Photoshop นั่นเอง วันนี้เราจะมาดูว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีเสื้อหรือสีวัตถุใด ๆ ได้บ้าง ด้วยฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ต้องกล่าวก่อนนะครับว่าไอตัว Photoshop นี้มันมีฟังก์ชันอยู่1ฟังก์ชันที่ผมคิดว่ามันง่ายมากนะครับ แล้วก็ เป็นการคำนวณโดย AI ของ Photoshop เลย โดยที่เราไม่ต้องไปจินตนาการหรือออกไอเดียว่า ควรจะใช้เทคนิคสีอะไรนะครับ เพราะว่าเขาจำลองขึ้นมาโดยเทคนิคของวงล้อสีที่ทุกท่านเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับสำหรับเทคนิคนี้เป็นลักษณะของแบบนี้ครับ วงล้อสีเทคนิคแบบว่าสีตรงกันข้าม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเทคนิคนี้ใช้ทำยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวเสื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไดคัตเสื้อออกมาก่อนนะครับ สมมุติ ชิ้นงานจริงๆ เราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเสื้อใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอ เลือกออกมาก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องมือ Tool ในการเจาะนะครับ เป็นเครื่องมือแบบเหลี่ยมนะครับ ก็คือจะ ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ละเอียด แต่ก็ไม่ง่ายมากนะครับ แต่ตัวนี้มันละเอียดมากยิ่งขึ้น จิ้มไปรอบเลยนะครับ เทคนิคนี้จะเปลี่ยนได้ทุกวัตถุเลยนะครับ แม้กระทั่งสีปากเสื้อหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินพื้นที่เนื้อ เส้นผมตัวนี้นะครับ เข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสอนเทคนิคนะครับ อันนี้ เอาคร่าวๆนะครับผม อาจจะไม่ได้เนียน 100% เหมือนการออกแบบชิ้นงานจริงๆนะครับ แล้วเราปรับ feather ให้มันมีความฟุ้งนิดนึงนะครับอยู่ด้านบนเลยถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุด ปรับอยู่ที่ระดับ2หรือ 3 ไปเลยดีกว่านะครับenter นะครับ ปรับ feather ระดับ 3 นะครับ ทีนี้แหละเราจะ เปลี่ยนสีบ้างละ ปกติ ก่อนจะเปลี่ยนสีนี้ผมอยากจะให้สำเนาขึ้นมาก่อนครับ กด Ctrl J นะครับ เป็นการ Copy Layer เป็น Layer 3 ด้านบนนะครับก็คือการ Copy เด้งออกมานั่นเองนะครับ เวลาเรามีปัญหาอะไรเราจะได้สำเนาไว้ได้นะครับ ด้านล่างไว้นั่นเองนะครับ ปกติที่ทำกันเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ Ctrl B Color Balance แล้วก็อาจจะปรับให้มันเข้มอะไรอย่างนี้ครับ ปกติจะใช้เป็นเทคนิคนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไปมากนะครับ เท่าไหร่ครับ อย่างสมมุติเราอยากได้สีเขียวไหมครับ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีความเป็นแดงผสมอยู่เช่นเคยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ยังไม่ได้เขียว 100% ใช่ไหมครับ ในนี้คือเทคนิคเดิมๆที่ผมเคยสอนไปนะครับ ต่อไปเป็นเทคนิคใหม่ เทคนิคใหม่นี้ผมจะใช้คำสั่งก่อนอื่นเราคลิกที่ layer ตัวเสื้อก่อนนะครับ layer 3 นี้ก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นคำสั่งที่อยู่ภายใต้ของตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น create new ตัวนี้ครับ adjustment layer ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คำสั่งนี้ชื่อว่าตัวนี้ครับ อ่านว่า hue นะครับผม แล้วก็ให้ทุกท่าน ก่อนที่มันแสดงขึ้นใหม่ให้ทุกท่านหาสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะของลูกศรแบบนี้ครับ เป็นลูกศรหัวโค้งลงมานะครับ แล้วก็มีขีดเส้นค่านะครับ เพื่อบ่งบอกว่าให้มันชี้แต่ไอตัว layer 3เท่านั้นนะ แต่ถ้าคุณไม่ได้จิ้มตัวนี้นะครับ มันจะชี้ทั้งหมดเลย มันจะลากลง ถ้าคุณมีเป็น100 layer มันจะปรับสีให้ทั้ง100 layer เลยครับ ดังนั้นเราจะเลือกแค่ตัวถัดไปเท่านั้นเองนะครับ เราจิ้มตัวนี้1ครั้งนะครับ เขาก็จะชี้อักษรลงมาลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะปรับได้ละ วิธีการปรับเราใช้แต่ด้านบนนะครับด้านช่วงนี้เท่านั้น อันนี้เป็นความเข้มเท่านั้นนะครับ2บรรทัดนี้เป็นความเข้มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนสีตรงกันข้ามของสีแดงบ้างละ สีแดงตรงกันข้ามกับสีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปเห็นไหมครับ สีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ และเรากลับมาดูที่วงล้อสีนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกสีแดงใช่ไหมครับ วงล้อสีสีแดงตรงกันข้ามคือช่วงนี้นะใช่ไหมครับ มันจะได้เป็นเขียว ฟ้าเขียวแล้วก็เหลืองเขียวนะครับ เมื่อกี้ออกเป็นโทนเขียวถูกไหมครับ แล้วผมไปชี้ที่สีแดงใช่ไหมครับ นี่คือลักษณะของ เทคนิคสีตรงกันข้ามก็ออกมาผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีเขียวนั่นเองนะครับ ต่อไปเอาใหม่นะครับ ผมจะปรับให้เขาไปที่สีน้ำเงินบ้างนะครับออกโทนน้ำเงินทีนี้เป็นจีวรเลยครับ <laughs> เป็นสีออกเหลืองเหลืองเหลืองส้มหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปดูวงล้อกันนะครับ ว่ากรณีที่เราชี้ไปทางโทนสีน้ำเงิน มันจะออกไปโทนเห็นไหมครับ มันจะเป็นสีตรงกันข้ามของวงล้อสี สี warm นะครับ ก็คือสีอุ่น เป็นลักษณะของ orange นะครับ สีส้มปนแดง เป็นส้มปนแดง เป็นส้มปนเหลืองนะครับ ก็ประมาณอยู่ 2-3 บล็อกนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปนะครับสีออกจะ ฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้แดงแดงเหมือนกันนะครับแดงส้มเหมือนกันนะครับ จะออกเขียวเหมือนกัน แต่เขียวคนละแบบนะครับ ต่อไปเป็นเหลืองนะครับ เป็นเหลือง พอเหลืองปุ๊บ มันจะได้ออกน้ำเงินนะครับ เราไปดูวงล้อสีกันนะครับ กรณีที่ไปที่เหลืองก็คืออยู่ริมฝั่งนี้แล้วครับ มันก็จะได้ของช่วงของบริเวณนี้นะครับ ก็คือตรงกันข้ามก็คือน้ำเงินม่วงนะครับ น้ำเงินม่วงหรือน้ำเงินฟ้านั่นเอง ก็จะไล่เลี่ยกันบวกลบกันนิดหน่อยนะครับ มันก็คือสีตรงกันข้ามนั่นเองของโหมดสีเย็นนะครับ ต่อไปพอทุกท่านเข้าใจในส่วนนี้แล้วนะครับผมเราจะเลือกต่อไปนะครับในบรรทัดที่2บรรทัดที่3เป็นลักษณะที่ผมเคยบอกก็คือว่าปรับความเข้มและความจางลงนั่นเองนะครับผม ถ้าใครไม่พอใจว่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม อยากให้มันเข้มกว่าเดิมเราก็ลากขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นไปอีก หรือจะเอาจางลงก็ทำได้นะครับ ก็จะ เก่าๆลงไปนิดนึงได้นะครับผม ต่อไปบรรทัดถัดไปก็คือจะปรับความสว่าง แล้วก็ผสมสีดำเข้าไป แล้วก็ผสมสีขาวเข้าไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้พอผสมสีดำมันก็จะออกแทบจะเป็นสีดำเลยถูกไหมครับ โดยที่เราจะปรับค่า บวกลบตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น0ผมปรับเป็น0เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ อันนี้บวก79เห็นไหมครับ อันนี้ลบ106 ทุกท่านลองทำตามได้นะครับ ทุกท่านจะได้สีเหมือนกับของผมณตอนนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเกิดคำถามว่าอ้าวแล้ว ถ้ากรณีที่เราลืมล่ะ เราลืมติ๊กตรงนี้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ ผิวพรรณปากสีผมทุกอย่างก็จะไปกันหมดเลยครับ ยกตัวอย่างผมคลิกออกนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ ไปหมดเลยทีนี้ครับ สีผิวก็จะเป็นสีผิวตรงกันข้าม ปากสีแดงก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ สีเส้นผมเปลี่ยนไปหมดเลย ดังนั้นถ้าใครต้องการปรับทุก layer ให้ คลิกตัวนี้ออกนะครับ แต่ถ้าใครอยากปรับเฉพาะ layer ถัดไปเหมือนที่เทคนิคของผมนะตอนนี้ให้ทุกท่านจิ้มตรงนี้ครับ มันก็จะเลือกเฉพาะ layer ถัดไปนั่นเอง อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆที่เล่นกับบน layer นะครับ เป็นการเทคนิคเปลี่ยนสีนะครับ เราสามารถที่จะ กลับไปแก้ไขทุกๆงานได้เลยนะครับผมเนี่ยสมมติผมปิดตาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ ผมไม่ต้องลบก็ได้นะครับผม เราแค่เปิดปิดตาแค่นั้นเอง นะครับ มันเป็นเทคนิคที่ง่ายมากครับ อาจจะไม่ได้เนียนนะครับ เพราะว่านิ้วมือยังเป็นสีม่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ว่าผมจะมีเทคนิคสอนอะไรใหม่ๆ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามใน Facebook ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ